กระดาษที่ใช้ลอกลายสำหรับเครื่องลอกลายนะครับ อันนี้เครื่องลอกลายแบบดอทก็จะเป็น กระดาษลอกลายแบบกระดาษ ถ้าเป็นเครื่องที่ลอกลายแบบใช้ความร้อนก็จะใช้แบบฟิล์มนะครับ กระดาษที่เราใช้อันนี้ที่เขาแถมมาก็ใช้ได้นะครับ ที่เป็นตัวรองใช้ได้ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ เท่ากับว่าเราจะได้ 2 แผ่นแล้ว ถ้าเราจะใช้หมดไปแล้วนะครับ 2 อันนี้ แล้วเราจะใช้กระดาษ ตัวลอกลายต่อนะครับ ก็จะสามารถใช้ A4 ธรรมดาได้ เลือกแบบที่ แกรมน้อยๆหน่อยนะ มันจะได้บางๆ อีกอันนึงที่แนะนำก็จะเป็น แผ่นใสสำหรับถ่ายเอกสารนะครับ แต่ละตัวมันก็มี ข้อดีของมันนะ อย่างแผ่นใสเนี่ย ถ้าเราจะเอาไปต่องานนะครับ มันก็ใสดี จะได้มองเห็นตอนต่อง่ายๆนะครับ ตัวพวกนี้ก็ดีนะครับ บางดีเข้ากับ เวลาส่วนโค้งเนี่ย มันสามารถ วางเข้ากับผิวได้ดีเลย ตัวอ่อนๆ ถ้าเราไม่อยากใช้ A4 แต่เรายังอยากใช้แบบนี้อยู่นะครับ ก็ลองเซิร์ชหาคำว่ากระดาษลอกลายโปร่งแสงนะครับ มันจะมีไซส์ A4 อยู่ไม่ต้องมาตัดใช้งานได้สะดวก ลอกลายออกมาก็จะได้แบบนี้นะครับ ตัวกระดาษ ตัวนี้จะ มองเห็น ผิว ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าอ่อนดี อันนี้ มองเห็นผิวด้วย เป็นโปร่งๆ ตัว A4 นี่ทึบเลย นี้เป็นตัวแผ่นใส อาจจะต้องใช้แผ่นที่บางกว่านี้ แรงกดน่าจะดีกว่านี้นะครับ ใสนี่ชัดมาก เวลาลอกมันก็จะง่ายแบบนี้นะครับ เหมือนเราสักไปแล้วเลยนะครับ เป็นการจำลองที่แจ่มมากๆเลย แล้วก็ติดดีด้วย